ไอ้ท่านอน นี่วะ ท่านี้โอเคท่านี้ครับโอเคเวลาเดินเนี่ยระวังมือ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันใช่ไหมครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนปั๊ม น้ำบ่อปลานะครับ มีปัญหา safety clutch ตัดนะครับไอ้กันดูดตัดนะครับ ตัวนี้ก็คือ ปั๊มจะมี เป็น ที่มันจะเกิดแนวทางไว้เผื่อจะไปทำเองนะครับ เผื่ออนาคตเผื่อช่างแมวจะทำ <laughs> ก็จะมีตัวนี้เป็น อินฟราเรดนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ ตัวนี้เขาจะดูดจากปั๊มตัวเล็กเห็นมาข้างล่าง ปั๊มตัวเล็กเนาะ ปั๊มเป็นโซนิกนะครับโซนิกนี่ตัวนี้ นี่ตัวเล็ก เป็นโซนิก AP 5000เนาะ ตัวเล็ก ปั๊ม เข้า อินฟราเรดฆ่าเชื้อนะครับ เป็นหลอดเป็นหลอด UV นะ UV ด้านใน อะแดปเตอร์ด้าน control ตรงโน้น แล้วก็ปั๊มผ่าน UV ออกสายยางนี่นะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นปั๊มน้ำพุตัวนี้เป็นโซนิกเหมือนกัน ขนาดนี้ฮะ220 โวลต์50 เฮิรตซ์นะครับ4ตัวนี้จะเป็น4,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้กี่วัตต์นะตัวนี้ กี่ไม่ดูเดี๋ยว รู้ว่าเป็นตัวเล็กแล้วกัน ตัวเล็ก ไม่แน่ใจวัตต์น่าจะเป็นตัวนี้ นี่ป่ะ60 วัตต์60 วัตต์เนาะ นี่ตัวนี้60 วัตต์ตัว เล็กตัวใหญ่นี่400 วัตต์ ตัวนี้จะเป็น ต่อท่อ2นิ้วนะครับ2นิ้ว ท่อ2นิ้วหนานะครับ เนี่ย จะปั๊มออกตรงด้านโน้นนะฮะ น้ำพุ เป็น เนี่ยจะวางปั๊มลงไป ช่องตัวนี้ก็ประมาณ6 เซนได้มั้งเนี่ย สูงกว่าเดิมมั้งหรือไง แรงเอาขาออกวะ ทำไมมันสูงกว่ากันมา มันจะสูงกว่ากันหน่อยนะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวใส่ไฟปั๊มตัวเล็กไว้ก่อน เอียงเลยนี้ โอเค ต้องเอียงหน่อยนึง เข้า โอเค ก็2 นิ้วนะครับ มีตัวเล็กนะอีกตัวหนึ่ง ปั๊มตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวนี้เป็นโซนิกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นท่อน่าจะ1 นิ้วนะออกด้านนี้นะครับตัวนี้ออกนี่เนาะ ใช่ปะเป่าน้ำพุ่งออกไปตัวนี้นะ
ครับ
นี่เขาจะเปลี่ยน ต่อเป็น เกลียวนอกเกลียวในอยู่นะครับเนี่ย เปลี่ยนชุดเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะยังไม่เสียเนาะ
ยังไม่เสีย
แต่ตัวใหญ่อาจจะเสีย มีปัญหาการดูดตัดนะครับ จะเพิ่มการดูดแบบนี้ เป็นแนวทางเผื่อใครจะทำบ่อนะครับ นี่เขาเป็นที่โล่งตัวนี้เป็นที่กองนะครับเป็นกองหิน นี่จะประมาณ50 เซนได้ บล็อกนี้ประมาณเมตรหนึ่ง เมตร 20แล้วมั้งนะ บ่อพัก ดัก แล้วก็ตัวนี้ น้ำจะล้นออกจากนี่บ่อนี้ ตัวนี้จะมีนี่นะมีพักระหว่างล่างอยู่ นี่ลึกน่าจะประมาณ60 เซน60 เซนถึง1 เมตรอยู่นะครับลึกนี่ มีผ้ากอง ใหญ่กองก็ ตัวนี้จะเป็นน้ำ น้ำล้นแล้วก็ลงนี่เจาะนี่ เหมือนล้นออกมาเนาะจากนู่นแล้วก็ล้น ย้อนกลับมา เหมือนดูดกลับจากนู่นมานี่ ไหลดูดนี่เข้าไป วนก็คืออันนี้เป็นน้ำย้อนกลับมา เข้าไหลมาปั๊มนะครับ วน ถ้าล้นก็ล้นมานี่เนาะ
ครับ
ถ่ายตัวนี้นี่ ตัวนี้จะมี นี่อยู่ แกงเผื่อล้นก็ข้ามมาทางนี้ได้เลยเข้ามานี่ วนทั้งล่างทั้งบน แล้วก็จะมีวาล์วกันน้ำล้นนะครับตัวนี้ ท่อ2 นิ้วออกไปนู่นถ่ายตรงนั้น เนี่ยตรงวาล์วปิดเปิดบนวาล์ว แล้วก็เวลาถ่ายน้ำออกก็ใช้ปั๊มอย่างนู้น ใช้ปั๊ม2 นิ้วโบโบ2 นิ้วปั๊มออกเนาะ
ครับ
โอเคแล้วก็ รอบๆบ่อเขาจะมีหลอดไฟนะครับ ไฟบ่อ บ่อสระว่ายน้ำทั่วไปนะครับติด2 5 หลอด2นู่น แล้วก็จะมี บ่อก็น่าจะประมาณ2 เมตรเนาะ
ประมาณนี้
ดูแล้ว 2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ลึกก็น่าจะประมาณ น่าจะ2 เมตรอยู่นะ2 เมตรถึงเมตร50นะครับ ประมาณนี้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มตัวเล็กก่อน ตัวเล็กตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซนิกเหมือนกัน ตัวนี้กี่วัตต์ โอเค ตัวนี้210 วัตต์ครับ ตัวเล็ก นั่นแหละ ถ่ายก่อน เผื่อจะทำบ่อ ถ่ายเป็นต้นแบบไว้ก่อนเดี๋ยวจะบากล่องน้ำไว้ ตัวนี้มี กองฝุ่น สวมเข้าไปครับ กัน ไม้กันใบไม้เข้าไป ใบพัดนะครับ โอเค มียางโอลิงอยู่ ตัวนี้ใช่ไหมก็ใช้ตัวเดิมเลยนะครับหมุน เข้าไป ปั๊บ ก็ใช้ปั๊มดู ปั๊มอยู่3ตัว ตัวนี้ อยู่ท่านี้นะมั้ย เนาะ โอเค แล้วแต่สเปคนะครับ ถ้ายิ่งกว้างก็ยิ่งง่ายแต่ตัวนี้ท่อใน1 นิ้วนะครับที่มอง จะลงตัวพอดีนะครับตัวนี้ก็สวมเข้านี้นะ1 นิ้วนี่ก็มีท่ออากาศ ก็ต่อเป็น วาล์วท่ออากาศไว้นะครับตัวนี้
มีคนโทรเข้า
ไม่รับก่อนไม่รับก่อนถ่ายคลิปอยู่ โอเคครับ โทรกลับโอเคตัวนี้ก็ ประมาณนี้ โอเค 1 นิ้ว อ๋อตัวนี้จะมีน้ำเข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้ท่อสี่หุ่นนะครับ เป็นน้ำประปาเข้ามา เวลาน้ำก็เปิดน้ำเติมตรงระบบนี้ มีวาล์วปิดเปิดตรงนี้นะครับ โอเคคร่าวๆเดี๋ยวต้องไล่สายตัดสายออก น้ำออก มาดูกับลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ช่างแมวก็ถ่ายมาที่หน้าครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการเปลี่ยน ปั๊มนะครับปั๊มน้ำพุ หรือว่าจะทำบ่อน้ำพุนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ ก็ดูจากของคนอื่นช่างแมวไม่ได้ทำเองนะครับ <laughs> ถ่ายไว้เผื่อจะไปทำเอง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจ เช็คซ่อมนะครับ ให้ลูกค้าแล้วก็ในการเผื่อจะทำเผื่อใครจะทำบ่อนะครับ ก็สวัสดีครับ เอาละ